สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับ kukku นั่นเอง และวันนี้เราอยู่กับเกม Cookie Run Kingdom นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยไม่ได้มาในส่วนของไลฟ์แต่ว่ามาเป็นคลิปวิดีโอนะ เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยเราจะมา เปิดกาชา เราจะมาเปิดกาชากันนั่นเองนะคะ เราจะเปิดกาชาคนเดียวให้เจ็บใจเป็นไปไม่ได้ เราต้องมีเพื่อนมาช่วยลุ้นช่วย ให้กำลังใจ อย่าเรียกว่าให้อย่าเรียกว่าแช่งเลยนะ มาช่วยให้กำลังใจแล้วกันนะคะสำหรับการเปิดกาชาวันนี้ก็จะเปิดทั้งหมดเลยนะเพชรที่มีเนี่ย <laughs> จะเปิดหมดเลย เออ จะเปิดหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นก็เลย กะว่ามาอัดคลิปดีกว่า ทุกคนจะได้เห็นว่ามันจะเกลือหรือมันจะ เจ๋งแค่ไหนนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันที่การสุ่มสมบัติกันดีกว่า สุ่มสมบัติที่ kukku สุ่มไปเนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นตั๋วฟรีอะเนาะได้จากกิจกรรมมานะคะ แล้วมันก็จะสามารถเอามาสุ่มได้ โอ้ทำไมได้ของ เหมือนเหมือนกันหมดเลย สุ่มได้อีกรอบนะ สุ่มห้าครั้งเอ้ยคบเพลิงหัวหน้าหมู่บ้านผู้แสวงบุญได้ epic นะจ๊ะ ไอศครีมลวงตาของวิญญาณ เคียวคมสุดสะพรึง เฮ้ย ได้ของใหม่ ขนแวววาวของหงน้ำตาล อันนี้ทำอะไรได้บ้างอะ สมบัติเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันในการเล่นนะ เพราะฉะนั้นใครที่ เอ่อ ถ้ามีแบบเพชรเหลือๆอาจจะเอามากดตรงนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ มาดูสุ่ม สุ่มคุกกี้ระดับสูง ตรงนี้ก็คือจะ ไม่ได้เป็นการที่แบบมีโอกาสได้รับเอสเปรสโซ่มากขึ้นนั่นเอง อันนี้ไม่ใช่นะ แต่มันจะเป็นคุกกี้ระดับสูง เรามาดูกันดีกว่าว่าจะได้อะไร เอ่อ หินวิญญาณคุกกี้รสสตรอเบอรี่ ปะโท มาดูกันอีกรอบ กดตรงนี้นะ อันนี้บอกเลยว่ากดตรงเนี้ยผมไม่ค่อยได้ตัวดีๆเลยอะ <laughs> ไม่รู้ทำไม เออ ดูดิ หินคุกกี้กล้าหาญเนี่ยนะ อ่ะ มาดูตรงนี้ดีกว่านะคะ <laughs> มาถึงของจริงกันแล้วของจริง ของจริงนะคะ ก็คือสุ่มคุกกี้พิเศษนั่นเอง และช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่มีโอกาสได้คุกกี้เอสเปรสโซ่เพิ่มมากขึ้นอยู่นะจ๊ะ คือถ้าเราได้ตัวดีอ่ะ แม่มดอ่ะ นางจะทำตาประกายปิ๊งปิ๊งเว้ย เออ แต่นี่คือแบบ นี่ไง เห็นไหม ได้ตัวกากอะ <laughs> เออ ได้ตัวกากแม่มดก็เลยแบบ ทำหน้าเฉยๆ เห็นป่ะ ทำหน้าเฉยๆอีกแล้วอะ เออ เซ็งเลยอะ ปั๊มลงไปได้ตัวธรรมดาอีกสินะ จะได้ตัว เอ้ย ได้ตัว อ่า แต่ได้เป็นคุกกี้นินจานะคะ คุกกี้นินจาดี อย่างน้อยก็ เอาไปอัพเพิ่มคุณสมบัติพิเศษได้นะทุกคน ตัวธรรมดาอีกแหละ เฮ้ย ปวดใจเหลือเกิน คือถ้าจะเกลือเนี่ยช่วยเกลือในช่วงนี้ให้หมดด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะกดเพชรแล้วนะคะ <laughs> ช่วงกดเพชรเนี่ยรบกวน อ่ะ เรามีกันอยู่ ยี่สิบสี่ เพชรทุกคน มาดูกันดีกว่าว่าจะสุ่มได้อะไรกันบ้างในวันนี้นะคะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเก็บไปสุ่ม แบบ ครั้งหน้าไหม แต่ไม่เป็นไร มันอีก อีกตั้ง สิบสี่ วัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเก็บสะสมเพชรไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมีแล้วค่อยมากดอีกทุกคน มา ดูซิได้อะไรดีๆบ้างป่ะ เอ้ย นี่ไง มีความปิ๊งปิ๊งมา แม่มดส่งสายตาอาฆาตมาเรียบร้อย ต้องมีอะไรดีๆแน่ๆเลย ฟึ่ง โอ้โห ถึงกระโต๊ะร้าว ถึงกระโต๊ะแตกเลยทีเดียว มาจ้า คุกกี้อัศวิน เป็นระดับแรนั่นเอง อ่า ต่อมาเป็นหินวิญญาณคุกกี้รสแบล็คเบอร์รี่ หินวิญญาณคุกกี้นักสำรวจ หินวิญญาณคุกกี้พ่อมด หินวิญญาณคุกกี้รสแครอท หินวิญญาณคุกกี้รสหมากฝรั่ง เอ้ยเอ้ยเอ้ย หินวิญญาณคุกกี้รสเอสเปรสโซ่อะอย่างน้อยก็ได้เอสเปรสโซ่มานิดหนึ่ง หินวิญญาณคุกกี้รสเชอร์รี่ หินวิญญาณคุกกี้พ่อมด หินวิญญาณคุกกี้อัศวิน หมดแล้ว โอ้โห อันนี้ขอบอกได้เลยว่าเกลือ <laughs> มา เอาใหม่ สุ่มอีกสิบครั้งไปจ้า มามุงกันเร็ว มามุงกันแล้ว มามุงกันแล้ว มาแล้วตัวแรแน่นอน อันนี้เป็นตัวแร ไม่ได้ epic แล้วว่า ได้ตัวแรอะ โต๊ะแตก โต๊ะแตกแบบนี้ไม่ได้ตัวแรใช่ไหม มาแล้วจ้า เฮ้ย เหมือนเมื่อกี้เลยป่ะ เออ ก็แปะแบบนี้ไม่โอเคนะ เออ มีคุกกี้กล้าหาญมาอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวก่อน ได้อะไรของแกเนี่ย แกควรจะให้ตัว ดีๆฉันมาบ้าง เดี๋ยวนะ คุกกี้กล้าหาญนี่มาสองรอบแล้ว เฮ้ย ได้หินวิญญาณคุกกี้รสข้าวรายมา คุกกี้หมักฝรั่ง เอ้ย หนนี้ได้ตัวหลายทีเหมือนกันนะ เออ คุกกี้สตรอเบอรี่ เฮ้ย ได้ตัวเยอะนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีคุกกี้กล้าหาญเนี่ยคือ เลเวลทะลุมิติไปแล้ว หินวิญญาณคุกกี้รสเอ็กซ์เพรสโซ่ค่ะ ดูดิ ได้ตัวคุกกี้ตั้งสาม สี่ ห้า ได้ห้าตัว แต่เป็นตัวระดับแบบ เอ่อ เกลือมากทุกคน กดต่อ มันต้องมี epic ดิ อ่ะมีมาลุม มาลุมหัวกันแล้ว มารวมหัวกันแบบนี้ โอ้โห แรอีกแล้วว่ะ แรอีกแล้วทุกคน ปึ้ง ได้ตัวอะไร ได้ตัวอะไร ฟรึ้ง คุกกี้แครอท หินวิญญาณคุกกี้โคลเวอร์ พอได้ตัว เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้คือ ไม่ทราบว่าตัวกาชาตัวนี้เป็นการเพิ่ม อัตราการได้รับคุกกี้กล้าหาญหรือเปล่า เฮ้ย ได้คุกกี้นักกล้ามว่ะ ที่ ที่ดีใจที่ได้คุกกี้นักกล้ามเนี่ย เพราะว่ามันสามารถเอาไปอัพเพิ่มคุณสมบัติได้นะ เอ้ย อย่างน้อยเราก็ได้หินวิญญาณคุกกี้เอสเปรสโซ่ค่อนข้างเยอะอยู่นะ เผื่อจะอัพเลเวลนางขึ้นมาได้ ไม่ใช่อัพเลเวลดิ อัพระดับ เออ เผื่อจะเอาไปอัพระดับได้นะ เฮ้ย ได้เยอะอยู่นะ <laughs> ได้เยอะเลยอ่ะ โห <laughs> ได้เยอะเลย ได้หินวิญญาณคุกกี้เอสเปรสโซ่ค่อนข้างเยอะมากนะรอบนี้ถือว่า ถือว่าคุ้มอยู่ คุ้มอยู่ แต่เราจะไม่ได้ epic เลยเหรอ <laughs> จริงๆเหรอ เนี่ย มาอีกแล้ว แลอีกแล้ว ให้ epic บ้างเหอะ ชดึง มาแล้วจ้า รสแพนเค้ก ตอนแรกอะ kukku ดูเป็นอะไรรู้ป่ะ ดูเป็นตัวกระรอก <laughs> อะคุกกี้นางฟ้า ได้หินวิญญาณคุกกี้เอสเปรสโซ่ เฮ้ย สตรอเบอรี่นี่คือเอาให้อัพไปเลย เอาให้อัพไปเลยนะ เออ จะได้เอาไปอัพคุณสมบัติไง <laughs> เอสเปรสโซ่มาอีกแล้วจ้า อ่ะ สามสิบเอ็ดละ สามสิบเอ็ดทับห้าสิบ คุกกี้โคลเวอร์ คุกกี้โคลเวอร์เรามีแล้วนะ เอานักกล้าม อ่ะ นี่นะคะ อ๋อ นี่ไง บางทีมันก็จะได้หินวิญญาณสาม อันนี้ได้หนึ่ง เออ เฮ้ย มันต้องมี epic มาบ้างแล้วล่ะ เอาจริงๆเนาะ epic ไหม เฮ้ย นี่ไง ตาปิ๊งปิ๊ง มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วจ้ะ เอ้ย สองตัวเลยเหรอ จริงป่ะ เอาว่ะ มาลุ้นกันดีกว่าว่าจะได้ตัวอะไรทุกคน มาแล้ว ชึม เอาเป็นแลอะ โถเอ้ย เป็นแล แต่เป็นแลแบบดีงามเหรอหรือไง คุกกี้รสแบล็คเบอร์รี่ คุกกี้รสแครอท มันจะให้เราดีใจว่าจะได้แบบ epic ปะ อันนี้หรือเปล่า อันนี้หรือเปล่า นี่ไง คุกกี้หมาป่าจ้า ได้คุกกี้หมาป่ามานะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยกูมีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็กำลังใช้อยู่ เอาจริงๆตะลุยด่านนะใช้ตัวนี้นะ เหมือนเป็นตัวที่ยืนหน้าสุดนะคะ เป็นตัวแท้ง <laughs> แต่ไม่ได้เป็นสายป้องกันนะ อ่า ได้หินวิญญาณคุกกี้แวมไพร์มา บีทรูท คุกกี้แพนเค้ก คุกกี้พ่อมด มา epic อีกหนึ่งตัวจ้า เฮ้ย <laughs> เอสเปรสโซ่ไปดี แอบได้เอสเปรสโซ่มาเพิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นนี่กูเอาไป up ระดับได้แล้วนะ ได้คุกกี้เอสเปรสโซ่มาเพิ่ม ดีมากดีมาก คือแต่จริงก็คืออยากได้ตัวอื่นด้วยอะ <laughs> ยังไม่ได้ dark choco เลยอะ เออ dark choco กับรสนมใช่ไหมที่เขาบอกว่าถ้ามีเนี่ยก็จะแบบถือว่าครบเครื่อง แต่กูกูจะไม่กดหมดนะ จะเหลือไว้บ้าง อ่ะได้ rare เหลือเพชรไว้หน่อยติด เหลือเพชรเหลือเพชรไว้ติด ไอ ดี นิดนึง จะได้ไม่ดูแบบน่าอนาถกันเกินไปนะทุกคน <laughs> มาแล้วจ้า ระดับ rare จ้า เอ่อ คุกกี้แครอท อ้าว ได้หินวิญญาณคุกกี้ sparkling ด้วยนะ เฮ้ย เอสเปรสโซ่นี่ออกบ่อยจริงๆนะ คือช่วงนี้อ่ะ อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นช่วงเพิ่มอัตราการได้คุกกี้เอสเปรสโซ่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าจะ ปั้นตัวนี้จริงๆ มันก็ต้องกดช่วงนี้แหละ เออ คือถ้าจะปั้นตัวเนี้ย มันก็ต้องกดช่วงนี้เยอะๆนะ เพื่อที่เราจะได้แบบ อัพระดับคุกกี้ให้มันแบบเต็มๆได้นะคะ นี่เห็นไหม เฮ้ย ได้มาเยอะอยู่เหมือนกันนะ สำหรับหินวิญญาณคุกกี้เอสเปรสโซ่นะคะ เหลือ หกพัน โอ้โหจะกดอีกรอบแล้วกันนะ จะเหลือติด ไอ ดี ไว้ สามพัน <laughs> อ่ะ ได้ระดับแรกแล้วอ่ะ โอ้โห epic มารอบเดียวเองอ่ะ โละเรียบร้อย โต๊ะพังไปกี่ตัวแล้ว พูด มาจ้า คุกกี้อัศวิน อีกแล้ว บีทรูท นักกล้าม เฮ้ย นักกล้ามนี่ เอาให้ถึง สามสิบ ได้ไหมอะ คุกกี้สตรอเบอรี่ คุกกี้นางฟ้า คุกกี้นินจา คุกกี้ผู้กล้าหาญ คุกกี้พ่อมด คุกกี้แพนเค้ก และตบท้ายด้วยหินวิญญาณคุกกี้รสมาร์ทแลนด์ โอ้ มาร์ทแลนด์ก็มา เอาเป็นว่าจะเหลือติด ไอ ดี ไว้ สามพัน แล้วกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็กดหมดแล้วจ้า สำหรับการกดกาชานะคะ อ่ะ หลายๆคนอาจจะแบบ เอ๊ะ ทำไมถึงอยากได้พวกตัวนักกล้าม หรืออาจจะอยากได้ตัวพวกแบบ เอ๊ะ เอาไปทำไม นี่ไง ตรงนี้นะคะ มันจะมีความสัมพันธ์พิเศษอยู่นะทุกคน ก็คือถ้าเรามีคุกกี้ที่มีอยู่ในรูปต่างๆเหล่านี้นะคะ เราจะสามารถที่จะได้บัฟนะ หรือว่าเป็น เอ่อ คุณสมบัติพิเศษเพิ่มได้ด้วยนะคะ อย่างตอนนี้เนี่ย นี่ อันนี้กูเป็นสองดาวแล้วนะ อันเนี้ยก็คือมีคุกกี้อัศวิน คุกกี้เจ้าหญิง และคุกกี้เจ้าชาย <laughs> นะ สามตัวระดับสองดาวเห็นไหม พลังชีวิตเพิ่ม สามร้อย พลังป้องกันเพิ่มอีก สามสิบ เออ ส่วนนักกล้ามเนี่ยมันจะอยู่ในเซตนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวกูอัพนักกล้ามมาดูมาดูมาดู อัพนักกล้ามให้ดู นี่ เอายังไม่อัพอ่ะ โอ้ยเหลือหน่อยเดียวเองอ่ะ ปะต้อเหลืออีกสองอัน ยังอัพไม่ได้ อ่ะ อัพอัศวินแล้วกัน คุกกี้อัศวินนะคะ มันจะอยู่ในเพิ่มความสัมพันธ์อันนี้นะ อ่ะ ตอนนี้คุกกี้อัศวินเป็นสามดาวและเหลือแค่คุกกี้เจ้าหญิงนะ ถ้าคุกกี้เจ้าหญิงเป็นสามดาวเนี่ย กูจะได้ตรงนี้อ่ะ ได้พลังโจมตีบวกหกสิบแน่ เฮ้ย ดีมากอ่ะ แต่คุกกี้เจ้าหญิงยังอัพไม่ได้อ่ะ <laughs> เออ ก็ต้องเก็บสะสมกันต่อไปนะคะ สำหรับการเก็บ อ่า ระดับความ สำหรับการเก็บระดับความสัมพันธ์นั่นเองนะ อ่ะ ตอนนี้เรามีเน่ <laughs> เรามี หินวิญญาณเพียงพอกับการอัพระดับคุกกี้เอสเปรสโซ่แล้วนะ จัดไป เรียบร้อยไปอบมาใหม่แล้วจ้า เห็นไหมพลังต่อสู้นะคะ เพิ่มขึ้นนะคะ พลังชีวิตเพิ่มขึ้น พลังโจมตีเพิ่มขึ้น และพลังป้องกันเพิ่มขึ้นด้วย แฮ่ ตอนนี้ก็เป็นสามดาวแล้วทุกคน ยังต้องเก็บต่อไปถ้าอยากจะให้มันเต็มอะเนาะ <laughs> ก็จะยากนิดนึงอะทุกคน เออ แต่ก็ การที่เรา เฮ้ย การที่เราเปิดกาชามันก็จะได้ ได้หินวิญญาณ ได้ของพวกนี้เนาะ มาทำให้มันเก่งขึ้นนะคะ คุกกี้หมาป่า ในที่สุดก็ได้อัพดาวอะ มีตัวไหนอัพได้อีกไหม ไม่มีแล้วอะ ถ้าเป็นตัวที่อุกุใช้อยู่นะ ตัวที่ไม่ใช้อะอุกุก็ไม่ได้อัพนะ เพราะว่า เพราะว่าแบบ เออ เก็บไว้ก่อน เออ เก็บ เก็บเงินไว้ก่อนนะคะ ส่วนตรงนี้นะ สำหรับตัวอื่นๆที่เราได้หินวิญญาณมา ทุกคนอาจจะเห็นว่า เออ เรามีได้หินวิญญาณมานะคะ อย่างเช่น ดาร์คช็อกโก้เนี่ยได้ หกทับยี่สิบ นะ แสดงว่าเราอ่ะได้ดาร์คช็อกโก้มาอีก สิบสี่ อันเราก็จะ ได้ดาร์คช็อกโก้ หมายถึงว่าเราสามารถที่จะ เอ่อ เอาหินวิญญาณเนี่ยมาเก็บสะสมจนแลกตัวได้นะคะ โดยที่เราสามารถที่จะ มาแลกได้ตรงนี้นี่ นี่เห็นไหมมันจะมีหินวิญญาณที่สามารถที่จะกดแลกได้นะคะ โดยได้มาจากไอตัวเหรียญ M เนี่ยแหละ เหรียญ M เนี่ยมันก็จะได้จากการกดกาชาได้ตัวซ้ำๆมันก็จะได้มานะคะ อ่า ถ้าเราใช้ หนึ่งร้อย เหรียญแรก แลก หนึ่งร้อย เหรียญแรกนะคะ มันก็จะได้ เฮ้ย มันก็จะได้ดาร์คช็อกโก้อยู่นะ เออ ที่โอกุจะแลกได้ ยี่สิบ เลยอะ เออ ได้ ยี่สิบ อันเลยนะ แต่ ยังไม่แลกละกัน อันจริงๆคือโอกุก็ยังดูอยู่ว่าโอกุควรจะแลกชะเอม <laughs> มากดอัปเกรดนางดีหรือเปล่า เออ โอกุว่าแลกชะเอมมันน่าจะดีกว่า อืม อีก สิบสาม เหรียญโอกุก็จะอัพดาวได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะตอนนี้ชะเอมคือไม่มีดาวเลยอะ <laughs> ไม่มีดาวเลย แล้วก็ เนี่ยแหละ มันก็เลยกำลังคิดอยู่ว่าจะเอายังไงดีนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะกำลังคิดอยู่เหมือนกันนะว่าจะ แลกอะไรดี ซึ่งใครถ้ามีเหรียญตรงนี้เยอะๆก็สามารถที่จะมาแลกรับตัวคุกกี้ที่เราอยากได้ได้ด้วยนะคะ กับร้าน Mileage นั่นเองเนาะ เนี่ยมีคุกกี้ดาร์คช็อกโก้คุกกี้รสนมให้สามารถแลกได้ด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็กดกาชากันไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็บอกวิธีการหาพวกหินวิญญาณเล็กๆนะคะ จริงๆก็ไม่ได้เป็นเทคนิคอะไรทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วล่ะ แต่ว่า วันนี้แค่อยากให้ทุกคนมาเป็นสักขีพยานในการกดกาชานั่นเอง <laughs> โอเค เหลือเงินติด ไอ ดี อยู่ สามพัน เพชร <laughs> ยังไม่กดตอนนี้เดี๋ยวเก็บสะสมได้เพิ่มก่อนแล้วค่อยมากดใหม่นะคะ เอาไว้เราเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย อ้อ แล้วก็ ส่วนใหญ่แล้ว kukku จะทำการไลฟ์ในการเล่น เอ่อ Cookie Kingdom นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเนี่ยอยากจะติดตามการไลฟ์นะอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้มาเจอกันตอนไลฟ์เนาะ จะได้มาพูดคุยกันสดๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า